ยอมพูดแล้ว ป๊อก มากกี้ เปิดรายได้จากยูทูบ ยอมพูดแล้ว ป๊อก มากกี้ เปิดรายได้จากช่องยูทูบหลังถูกแฟนคลับถาม ถือเป็นคู่สามีภรรยาเซเลบตี้คู่แรกๆ ที่โดดเข้าสู่การผลิตคอนเทนต์ยูทูบจนทำให้ดาราหลายๆคนเดินตามรอย สำหรับคู่ของมากกี้ราศีกับสามีทายาทตระกูลดัง ป๊อก ภัสสรกร จีราธิวัฒน์ ที่ไม่ว่าจะทำคลิปอะไรออกมา ก็มักจะได้เสียงตอบรับที่ดีจากแฟนคลับที่คอยติดตามเสมอ จนทำให้ช่องยูทูบของทั้งคู่ ล่าสุดมียอด Subscribe ไปมากกว่า 2.33 ล้านคน ซึ่งทำให้ใครหลายๆคนต่างอยากรู้ว่า ยอดเบอร์นี้ป๊อก มากกี้ทำรายได้จากช่องยูทูบไปแล้วเท่าไหร่ โดยล่าสุดในช่วงตอบคำถามรายการ Q&A ถามตอบกับป๊อกกี้ ทั้งคู่ได้เปิดให้แฟนๆส่งคำถามกันเข้ามา ซึ่งมีแฟนคลับได้ส่งคำถามเข้ามาถามว่า พี่ป๊อปมีรายได้ใน YouTube เดือนละเท่าไหร่ ซึ่งป๊อปเผยว่าถ้าเป็นรายได้จาก YouTube โดยตรง ต้องบอกก่อนว่ามันมีหลายปัจจัยมาก ที่มาทำเป็นสูตรของเรา ยกตัวอย่างเช่น มันตอบยากมาก เพราะฉะนั้นของแต่ละคน ของแต่ละช่อง และแต่ละช่อง แต่ละรายการ แต่ละคลิป มันก็เป็นอะไรที่พูดยาก ส่วนมากกี้ได้เสริมว่า โฆษณากดข้ามได้กับโฆษณาที่กดข้ามไม่ได้ 1 EP มีโฆษณาแทรกกี่โฆษณา มันก็หลายปัจจัย แต่ที่แน่ๆ ยอดวิวต้องเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนอยากให้เรามีรายได้ ทุกคนก็ต้องกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นขวัญกำลังใจ เป็นคน support ที่ดี ป๊อกยังบอกอีกว่า แต่เมืองไทยไม่ได้เท่าฝรั่ง ต่างกันเยอะมาก ซึ่งมากกี้ได้ปิดท้ายคำถามนี้ว่า เอาเป็นว่ารายได้ที่เราได้จาก YouTube เอามาจ่ายค่าพนักงาน ค่าเช่าออฟฟิศ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต เท่าทุน